คุณกำลังฟัง PodMass Podcast
ทฤษฎีแปลกที่ยังหาความจริงไม่ได้ ไขปริศนาจากสิ่งที่คนยุคแรกสร้างเอาไว้ และนี่คือ Mystery Kitty Marouae รายการที่จะพาทุกคนมาเจาะประเด็นปริศนาลึกลับทั่วโลกกับดิฉัน เจนิวา ทำหน้าที่เป็น host รายการที่ทุกคนกำลังได้รับฟังอยู่ตอนนี้ค่ะ นี่คือ อี พี แรกของรายการ และการเป็น host ครั้งแรกของเจน หากมีอะไรผิดพลาด รบกวนทุกคนพูดคุยกันอย่างสุภาพและมีเหตุผลด้วยนะคะ โดย อี พี แรกของรายการเรานะคะ เราจะมาพูดถึงคำทำนายจากการ์ตูนซิมสัน ที่มีฉากบางฉากในการ์ตูนเกิดขึ้นจริงๆบนโลกของเรา โดยเจนจะขอพูดที่มาของการ์ตูนซิมสันก่อนค่ะ The Simpsons นะคะ เป็นรายการการ์ตูนซิทคอมในสหรัฐอเมริกา สร้างโดยเมต เกรนิง มีเนื้อเรื่องตลกเสียดสีวิถีชีวิตของชนชั้นกลางของชาวอเมริกัน โดยผ่านตัวละครในครอบครัวคือ โฮเมอร์ มาร์จ เบธ ลิซ่า และแม็กกี้ โดยมีเนื้อหาที่เกิดขึ้นที่เมืองสปริงฟิลด์ มีความยาวของจำนวนทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอน และความยาวของแต่ละตอนนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นาที เริ่มออกอากาศเมื่อ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยความที่การ์ตูนซิมสันนะคะ มีจำนวนตอนที่เยอะมากๆ เรื่องของเหตุการณ์หรือว่าคำทำนายทายทักนะคะ เรียกได้ว่าแม่นยำ อย่างกับนั่ง time machine มาเขียนการ์ตูนในอนาคตเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งเรานะคะได้รวบรวมเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน และเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นจริงๆนั้นก็คือ เรือดำน้ำไททัน เหตุการณ์นี้นะคะ เพิ่งเกิดไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ กับการทำนายเหตุการณ์เรือดำน้ำไททันที่สูญหายไประหว่างการเดินทางชมซากเรือไททานิก ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ถูกทำนายเอาไว้ในตอน Homer Paternity Code ออกฉายเมื่อปี สองพันหก โดยตอนนี้นะคะ มีเนื้อหาว่าโฮเมอร์ซิมสันได้ขับเรือดำน้ำลงไปชมซากเรือใต้มหาสมุทร จากนั้นก็เกิดเหตุขัดข้องจนอากาศในเรือลดเหลือน้อยลง ต้องใช้เวลาเอาชีวิตรอดถึง สาม วัน ถึงจะกลับขึ้นมาบนผิวน้ำได้ เหตุการณ์ในเรื่องนะคะ ดูเหมือนจะจบแบบ happy ending แต่ในชีวิตจริง เหตุการณ์ที่เกิดในปี สองพันยี่สิบสาม หรือในอีก สิบเจ็ด ปีถัดมาที่การ์ตูนได้ลงไป ไม่ได้โชคดีแบบนั้นค่ะ เหตุวินาศกรรม ไนน์วันวันเมื่อปี สองพันหนึ่ง เหตุการณ์นี้นะคะ ปรากฏในตอน The City of New York versus The Homer Simpson ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยเนื้อหาในตอนนี้เป็นตอนที่บ้านของซิมสันได้ตะลุยมหานครนิวยอร์ก เนื่องจากรถบ้านถูกขโมยไป ซึ่งมีฉากหนึ่งในเรื่องนะคะที่ลิซ่าเนี่ยได้หยิบเอาโฆษณารถบัสที่มุ่งหน้าไปสู่เมืองดังกล่าวในราคา เก้า ดอลลาร์ แต่ถ้าหากสังเกตในภาพดูดีๆ จะเห็นว่ามีตึกคู่ World Trade Center อยู่ข้างหมายเลข เก้า ทำนายถึงเหตุการณ์ก่อการร้ายนายวันวันที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยาปี สองพันหนึ่ง หลังจากตอนนี้นะคะได้ฉายออกไป สี่ ปี ซึ่งในเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ตึกคู่นี้ก็ได้ถูกทำลายลงไปจริงๆ จากการก่อเหตุวินาศกรรม ทำให้ตอนนี้ถูกแบนและห้ามฉายเป็นเวลาช่วงหนึ่งเลยค่ะ และเหตุการณ์ต่อมานะคะ ก็คือเหตุการณ์โรคระบาดกับโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ มาจากตอน Made in Chinese นะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนื้อหาในเรื่องนะคะ เป็นเหตุการณ์ของโรคระบาดจากเอเชียที่แพร่กระจายมาสู่สหรัฐอเมริกา เหตุเกิดจากชายคนหนึ่งนะคะ ได้จามใส่กล่องพัสดุก่อนที่จะส่งกล่องนี้นะคะ ไปยังที่สหรัฐอเมริกา ทำให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ และมีเหตุการณ์อื่นๆตามมา ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็คือเดาได้ไม่ยากเลยค่ะว่าเขาโยงมากับโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดในโลกของเราในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่เริ่มต้นมาจากอู่ฮั่นหรือประเทศจีนค่ะ และเหตุการณ์สุดท้ายนะคะ ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ชัดเจนจนเป็นตำนานที่สุดอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ที่ได้รับตำแหน่งในปี สองพันสิบเจ็ด แต่หารู้ไหมคะว่าเรื่องนี้นะคะ ถูกคาดการณ์โดยซิมสันเอาไว้แล้วกว่า สิบเจ็ด ปี โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ปรากฏในตอน Bart to the Future ในปี สองพัน เหตุการณ์นะคะ เริ่มที่บาร์นะคะ ได้เห็นมอนิเตอร์ถึงอนาคต ที่ไม่เอาไหนของตนเอง และได้เห็นว่าลิซ่านะคะ ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรก และได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ก่อเอาไว้ค่ะ ตอนนี้ถือเป็นมุกตลกเสียดสีถึงการเลือกตั้งของคนอเมริกา ที่การตัดสินใจเลือกตั้งประธานาธิบดีใช้เหตุผลน้อยลงไปทุกที และในตอนนั้นโดนัลด์ทรัมป์ยังเป็นเพียงนักธุรกิจคนหนึ่งที่ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใด แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่าอีก สิบเจ็ด ปีต่อมาเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงๆ และในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ยังมีตอนของซิมสันที่ทำนายเอาไว้อีกว่าโดนัลด์ทรัมป์นะคะ จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ในอีกหนึ่งตอนที่ฉายปี สองพันสิบห้า ในฉากของโฮเมอร์ซิมสันกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าในขณะที่ป้ายหาเสียงทรัมป์ สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏอยู่เบื้องหลัง ซึ่งถ้าหากเป็นจริงจะหมายความว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ อาจจะกลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ โดนัลด์ทรัมป์ได้ถูกลอบยิง และอเมริกานะคะ ก็คิดว่าเหตุผลนี้นะคะ จะทำให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะโหวตอีกครั้งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่เจนพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามการ์ตูนซิมสัน ทุกคนคิดว่าซิมสันเป็นการ์ตูนที่ทำนายอนาคตไว้จริงๆหรือเปล่าคะ โดยส่วนตัวเจนนะคะคิดว่าการ์ตูนซิมสันเนี่ยมีจำนวนตอนที่เยอะมากๆ อาจจะมีการที่เหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นจริงบนโลกของเราก็ได้ค่ะ ทุกคนคิดยังไงนะคะ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเจนขอตัวลาไปก่อน ใครอยากรู้ว่าเรื่องราวในอาทิตย์หน้าจะเป็นอย่างไร มาเจอกันทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรงค่ะ